มันก็ฆ่าเราเนี่ย มันก็พาเราไปใกล้ชราไปทุกทีโยม แต่ก่อนเราเป็นอย่างนี้ที่ไหนล่ะปัจจุบันเป็นยังไงโยมพิจารณาก็รู้แล้วโยม ไอ้ใจบางทีเราก็แข็งโอ้ใจเราเนี่ย จิตวิญญาณนั้นมันไม่แก่หรอก แต่สังขารที่เราใช้มันอยู่มันแก่ เพราะนั้นโลกคือหมู่สัตว์อัญชราเข้าไปใกล้ ต้องเตรียมนะโยม เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนออกเดินทาง ให้รีบโยมมีทรัพย์สินเงินทอง ให้รีบใช้โยมนะให้รีบใช้หลวงพ่อครับโยมสอ โยมสออะไรสังทองโยมวาลีสังทองทำบุญทุกอย่าง นะนะโพสมาทำบุญทุกอย่างเนี่ยทำอะไรบ้าง เออ โยมสอ สังทองกับโยมวารีสังทองทำบุญทุกอย่างห้าร้อยบาทเนาะ โยมสอนไหนพระอาจารย์เนี่ย อนุโมทนาด้วยโยม อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำเราใกล้ความตาย อันความตายชายนารีหนีไม่พ้นถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะหลับ อย่าไปรอนะโยมเกิดมาแล้วโชคดีของเราแล้ว การเกิดของเราถือว่าโชคดีเราอย่าคิดว่าโอ้ย เราอยู่ถึงแปดสิบปีเก้าสิบปีเจ็ดสิบกว่าปีโอ้ยมันนาน นะเออแต่ที่เราใช้จริงๆนั้นมีสามวัน ที่เราจะใช้ที่รู้เลยก็คือวันนี้นะโยม เออเมื่อวานเราก็ใช้ไปแล้ว สามวันของเรานะโยม เมื่อวานเราก็ใช้ไปแล้ว หมดไปแล้วครับเมื่อวาน ไกลมากนะโยม ที่ไกลที่สุดสุดหูสุดตาไม่ใช่ นะสุดขอบฟ้าหรอกโยมมันไกลมาก แต่มันคือนะอดีต ที่มันผ่านไปแล้ว ไกลที่สุดย้อนยังไงก็ไม่ถึงแล้วนะโยม นะที่สูงที่สุดไม่ใช่สุดขอบฟ้า ไม่ใช่สูงนะโยมแต่มันคือความทะเยอทะยานของคน ที่สุขที่ลึกที่สุดนะไม่ใช่ท้องมหาสมุทร แต่มันคือจิตใจของคน ซึ่งยังไม่ได้ จะยังใครก็ยังยากโอ้ย บางทีก็ทำบุญเอาหน้าบ้างนะเออยังก็ไม่ได้นะโยม นะใจยังใจคนเนี่ย นะยังไม่ได้เหมือนเพลงเขาร้องอะไรล่ะ ใจนางเหมือนดั่งทางรถ ไม่ได้คิดต่อว่าใครหรอก ใจนางเหมือนดั่งทางรถเหมือนเพลงเขาร้องต่อว่าชายหญิงกันเนี่ยอยู่ เป็นคู่รักกันเนี่ย ใจนางเหมือนดั่งทางรถช่างคดเหลือจากคะเนเนี่ยอยู่ เพราะนั้นไอ้ที่ลึกที่สุดไม่ใช่ท้องมหาสมุทรแต่มันก็คือใจของคน ที่ยังไม่ได้นะโยม แล้วที่ไกลที่สุดไม่ใช่เส้นขอบฟ้าแต่มันคืออดีต ที่มันผ่านไปแล้วเหมือนเราท่านทั้งหลายโยมนะผ่านไปแล้วย้อนไปก็ไม่ได้ก็คือเมื่อวานหรือเมื่อคืน ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเออ เออไม่ใช่เที่ยงคืนไปแล้วมันก็เริ่มวันใหม่หรือเนี่ย วันนี้ก็ตามที่เราใช้ไปแล้วห้าชั่วโมงจะหกชั่วโมงแล้วนะโยม ย้อนไปไม่ได้ เพราะนั้นเมื่อเราคิดว่าชีวิตของเราย้อนไปไม่ได้ข้างหน้าก็ยังมีหวัง ก็ต้องทำเข้าไว้นะโยม เช่นวันนี้วันพระเนี่ย ทำนะโยมอย่าไปรอลูกหลานให้เขากรวดน้ำไปให้ ทำเองดีกว่านะ ทำเองเนี่ยเรียกว่าบุญต้น หรือต้นทุนบุญกุศล ให้คนอื่นเขาทำให้เนี่ยเรียกว่าบุญสมทบ ถ้าเราไม่ทำไว้เองบ้างแล้วก็เหมือนเราไม่มีภาชนะเลย เขาส่งบุญไปให้ไม่รู้จะไปกองไว้ตรงไหนเลย นะแต่ถ้าเรามีบุญของเราไว้ก่อนทำเองไว้ก่อนโอ้ เราเหมือนเรามีภาชนะลูกหลานส่งบุญไปให้เราก็สามารถรับไปได้ ถ้าเราไม่ทำเลยเพราะหลายๆคนประมาท คิดว่าตัวเองไม่ตายนะโยม ก็เลยไม่ได้ทำอะไร เกิดมารวยอยู่แล้วจะไปต้องทำไมบุญนะ นะเกิดมาแล้วรวยอยู่แล้ว นะ เออใช้เงินเจ็บป่วยก็ใช้เงินรักษาเอาไม่เลยคิดถึงเรื่องบุญนะประมาท เหมือนเศรษฐีประมาทนะไม่ทำบุญให้ทานไม่รักษาศีล ในหลังไม่รักษาศีลแต่ไม่ได้เบียดเบียนใครเขา ตายแล้วไปเกิดเป็นลูกคนขอทาน เหมือนตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขก็มี เอาพระพุทธเจ้าอีตอนพุทธเจ้าไปบิณฑบาตก็ด่าขับไล่ออกจากบ้าน พุทธเจ้าก็ไปโปรดเฉยๆอยากจะโปรดให้เขา เศรษฐีนั้นได้ทำบุญบ้างจะได้ไปเกิดดีกับเขา แต่เศรษฐีโอ้ยไม่ต้องครึ่งบุญบุญไม่เกี่ยวมีทรัพย์สินเงินทองแล้วจะไปกลัวอะไร มีมากจนถึงไปฝังเขาไว้ตรงนั้นตรงนี้โยม ตายคิดถึงสมบัติก็เลยไปเกิดเป็นหมาอยู่ในนั้น อยู่ในบ้านนั้น เออแกมีลูกชายเนี่ยโอ้ยหมาเนี่ยรักลูกชายมากเลย ลูกชายแกไม่รู้ว่าพ่อตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขก็อยู่ พระพุทธเจ้าไปโปรดไปบิณฑบาตเช้าขึ้นมาทำหน้าที่กิจวัตร บิณฑบาตอย่างเงี้ย หน้าที่ของพระ บิณฑบาตก็ไปยืนอยู่หน้าบ้าน หมาเกิดลูกหมามันก็เห่าบ้องบ้องบ้องฮะพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า เอออย่าเห่าเราเลยชาตินี้เจ้าเป็นหมายังมาหาเราเมื่อชาติที่แล้วเป็นมนุษย์ ท่านก็ยังด่าเราอีก นะแต่ตอนนี้ไปเกิดเป็นสุนัขเป็นยังไงนะ พระพุทธเจ้าพูดเช่นนั้นหมาคอตกวิ่งไปนอนหมอบในขี้เถ้าเลย เออลูกชายได้ยินเข้าก็มา ต่อว่าพระพุทธเจ้า ว่ารู้ได้ยังไงว่าพ่อของเราเนี่ยเกิดเป็นสุนัข เพราะ พราหมณ์เขาชื่อว่า เนี่ยพ่อตายแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหม ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ย เขาเชื่ออย่างนั้นอยู่ พุทธเจ้าก็บอกเออเราก็จริงเขาเกิดเป็นสุนัขเอารู้ได้ยังไง พุทธเจ้าก็เลยให้ลูกชายนั้นกระซิบข้างหู ข้างหูหมาที่นอนหัวคอตกอยู่ ว่าพ่อ เอาทรัพย์สมบัติไปไว้ฝังไว้ที่ไหนบ้าง สุนัขก็ด้วยจิตสำนึกมันมีอยู่อยู่ มันก็วิ่งไปตะคุยตะคุยตรงที่ฝังทรัพย์ไว้ ลูกชายให้คนใช้ขุดก็เจอทรัพย์หมดเลย จึงรู้ว่าพ่อของตนเองไปเกิดเป็นสุนัขไง นี่เพราะตายเพราะอะไร ตายเพราะหวงสมบัติ ถ้าเราเป็นคนทั่วไปเขาเรียกว่าบ้าสมบัติโอ้สมบัติ เขามีไว้ใช้ชาตินี้เท่านั้นนะโยม เราเกิดมาให้พิจารณาตัวเองว่าเรามาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาเลย นะ เออเรามาเนี่ยเอาอะไรมาบ้างเสื้อผ้ายังไม่มีเลย แล้วเราจะเอาอะไรไปล่ะ นอกจากบุญกุศลที่ตนทำไว้เท่านั้นนะโยม ถ้าเราได้ทำนั้นเป็นของเรา ถ้าเราไม่ได้ทำนั้นก็ไม่ใช่ของเราเราคิดว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักที รอผัดวันเหมือนหลายๆคนโอ้ย อย่างวันพระเนี่ยที่จริงเนี่ย ต้องตั้งใจเข้าวัดนะโยม ทำบุญในวันพระเนี่ยดีนะ อย่าบ้าแต่สมบัติเนี่ย นะแล้วเราจะ เกิดมาแล้วถ้าได้เป็นคนก็จะเป็นคนที่ขัดสนเลยนะโยม แล้วถ้าลองไม่รักษาศีลเราก็จะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ไม่ได้ด้วย เพราะไม่มีบุญน่ะ มันมาอย่างผู้มีบุญไม่ได้ เพราะนั้นเหตุที่มาอย่างผู้มีบุญของเราท่านทั้งหลายที่ฟังกันรู้เรื่องเขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ย ก็คือต้องมีศีลนะโยม นะต้องมีศีล เพราะอานิสงส์มันต่างกัน อานิสงส์ต่างกันอาจารย์ก็ฉันทำปิ่นโตทุกวันทำไมครอบครัวไม่มีความสุข ทำไมครอบครัวไม่มีความสุขอ่ะ เพราะเราไม่รักษาศีล อานิสงส์ของการให้ทานมันอีกเรื่องหนึ่งให้ทาน มันก็จะไม่ขัดสนโยม เราให้ทานได้ทรัพย์มันก็ทำให้เราไม่ขัดสนแต่บางทีคนมีทรัพย์แล้วก็ประมาท เอาทรัพย์ไปในใช้ทางที่ผิด เอาทรัพย์ไปผิดลูกเมียของคนอื่นเขานี่ นะเนี่ยโยม ทำให้ทรัพย์นั้นนะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้โยม แล้วก็หาความสุขไม่ได้ด้วย เพราะนั้นเหตุที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุข ต้องรักษาศีล ไม่เกี่ยวกับทาน ต้องเกี่ยวกับเรื่องศีลแล้ว สำรวมกายเข้าไว้สำรวมวาจาเข้าไว้มันก็จะเป็นศีล นะถ้าเราไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาศีลมันก็ไม่มี นะ เราไม่รักษาศีลศีลก็จะไม่รักษาเรา ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนทำให้ครอบครัวเราแตกแยก แล้วเราจะไปโทษใครล่ะ ทำเองกันทั้งนั้นนะโยม เราสร้างกรรมกันเองทั้งนั้น เพราะนั้นจงหมั่นสร้างแต่กรรมดีๆเข้าไว้ ทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นกรรมดีของเรานะโยม ถ้าเราสร้างกรรมไม่ดีเดี๋ยวกรรมมันก็ตามสนองเรา กรรมผุบกรรมโผกรรมโดกรรมดันกรรมปัดกรรมปั้นกรรมปิดกรรมเปิดโอ้ เรื่องของกรรมนะโยมเพราะฉะนั้น ไปวัดนะโยมอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปที่วัดไปทำให้เรามีบุญนะ เออเออพระท่านไม่มีอดแล้ว นะเราไปทำหรือไม่ทำท่านก็ไม่มีอด เป็นพระเนี่ยไม่มีอด นะแต่เราสิโยมไม่ไปเราก็ไม่ได้บุญ ไม่ทำเราก็ไม่ได้บุญ บางทีกับพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำกับพระในวัดไม่ทำห่วงแต่งานโยม โน้เวลาจะไปทำวัดเอาไปทำอย่างอื่น นั่นคือผู้ที่ประมาท นั่นคือผู้ที่ หมู่สัตว์อัญชลานำเข้าไปใกล้เพราะบอกใครไม่ได้นะโยมความตายมาถึง บอกใครไม่ได้ เช้าเห็นหน้ากันอยู่สายก็ตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายยังมวย เย็นยังหยอกลูกด้วยค่ำมวยอาสัน จะสาวสายจะเช้าสายบ่ายเย็นกลางค่ำกลางคืน ตีหนึ่งตีสองตีสามตีอะไรก็แล้วแต่ตายได้หมดนะโยม ไม่ใช่เอาความตายมาขู่หรอกนี่คือเรื่องจริง เพราะนั้นเกิดมาทั้งทีควรทำดีเข้าไว้ ที่บอกเมื่อวานไว้แล้วว่าให้ทำตัวเหมือนลูกมะพร้าว มะพร้าวตกไม่แตก เออ เหมือนเราเป็นเทวดาเกิดมาเป็นจากเทวดา ให้ทำตัวเหมือนลูกมันตกที่สูงมันไม่แตก ชีวิตของเราที่มันแตกแยกครอบครัวกันปัจจุบันเนี่ย เพราะไม่มีเปลือกมะพร้าวห่อหุ้ม เป็นต้นเหมือนลูกมะพร้าวมันก็ตกแตก นะเออเพราะไม่มีเปลือกห่อหุ้มเปลือกของมนุษย์คืออะไรล่ะ ก็คือศีลนี่แหละศีลห้าข้อนี่ นะเป็นเปลือกของมนุษย์ที่จะช่วยพยุงไม่ให้ตกแตก ตกจากที่สูงก็ไม่ตกแตกครอบครัวก็จะไม่แตกแยก หลายๆคนประพฤติผิดศีลข้อเดียวครอบครัวแตกนะโยม นะครอบครัวแตกเคยรักกันปานจะกลืนกินเลยล่ะ แต่ไปไปมาบางทีลูกมีผัวมีเมียไปแล้วลูกแต่งงานแยกครอบแยกครัว พ่อแม่ เออเป็นมะพร้าวไม่มีเปลือกซะงั้น ตกแล้วแตก ครอบครัวแตกแยกกันไปมากมายเพราะอะไร เพราะผิดศีลข้อเดียว ข้อกามเมสุมิจฉาจาราเว นะเออไม่ไม่ยินดีในคู่ครองของคนของตนนะ เป็นยินดีในคู่ครองของคนอื่นก็กลายเป็นมะพร้าวไม่มีเปลือกไปตกแตก ที่มะพร้าวไม่ตกแตกเพราะมีเปลือกห่อหุ้มไว้ คนชีวิตจะไม่แตกกันไม่แยกกันอยู่ด้วยกันยังมีความสุขเนี่ยเหมือนมะพร้าวมีเปลือก ถ้าเป็นคนก็มีศีล ศีลห้าข้อนี่โยม เขาเรียกว่า เป็นการรักษามนุษยะเขาไว้ผู้มีใจสูง มันจะมีความสุขนะโยมไม่ใช่ ฉันให้ทานทุกวันแต่ทำไมครอบครัวจึงไม่มีความสุขมันคนละเรื่องกันอานิสงส์มันไม่เหมือนกัน ไม่งั้นพระเขาบอกว่าโยมทำบุญอย่างเดียวให้ทานอย่างเดียวเลยสิ ไม่ได้บอกว่าโยมต้องรักษาศีลด้วยนะโยมต้องเจริญภาวนา เพราะการเจริญภาวนามันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจ บุญที่เราทำก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจศีลที่เราทำมันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจเรา ทำหรือยัง ถ้ายังไม่ทำก็ทำซะอย่าประมาท ทำวันนี้โยม อย่าคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทำ เดี๋ยวเดือนต่อไปค่อยทำ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะโยม เพราะไอ้ที่มันผ่านไปแล้วเราย้อนเอาไปทำคืนไม่ได้ แม้เมื่อวานวันเกิดไปทำซะก็ดีแล้ว นะอย่างเนี้ยย้อนไม่ได้แล้วนะโยม ที่ทำได้ก็คือของเราเราทำไม่ได้ก็คือไม่ใช่ของเรา ลำพองเมฆโพกำลังชม เพราะนั้น ถ้าเราจะตกจากสวรรค์เหมือนมะพร้าวตกจากต้น นะเออเราเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ตกแล้วไม่แตก เพราะมีเปลือกห่อหุ้มอยู่ก็คือศีลโยม มีศีลมีธรรมมีหิริโอตปะห่อหุ้มเขาไว้ นะมีศีลรักษาเป็นมนุษย์มีจิตใจเหมือนเทวดานะเพราะมีหิริโอตปะละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาป ก็เรียกว่าเป็นใจของเทวดาในร่างมนุษย์ก็เรียกว่ามนุษย์เทโวนะอยู่ นั้นดุจคนมีมะพร้าวเนี่ยตกตกจากที่สูงและมีแตกเพราะมีเปลือกห่อหุ้มเขาไว้ ดุจคนที่มีศีลมีธรรมและข่าวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดี เพราะหลายๆคนเวลาตกต่ำและทิ้งความดี โอ้ยไม่มีเวลาจะเข้าวัดปฏิบัติภาวนาเหมือนใครเขา นะชีวิตมันก็ต่ำไปเรื่อยนะโยม ถ้าเราไม่ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี อย่าไปท้อ ทำความดีอย่าท้อเพราะหลายๆคนโอ้ยบุญไม่ช่วยเลย นะเห็นเขาถูกหวยเป็นหมื่นเป็นแสนไอเราก็ทำบุญมาแต่ทำไมไม่ช่วย นั่นคือคนที่ ยังมองเห็นผิดอยู่ นะบุญเนี่ยต้องสะสมนะโยมก็เราไม่ทำบุญเราจะไปได้ยังไง เราไม่สร้างความดีไม่ให้ทาน มันก็จะขัดสนนะโยม เพราะนั้นคนเราจึงต้องให้ทานเหมือนหลายๆคนบอกอาจารย์ การสร้างบารมีวันไหนพระไม่บิณฑบาตเนี่ยโอ้ฉันจะต้องไปถึงที่วัดเลยล่ะ ไม่งั้นไม่สบายใจ เพราะนั้นทานปารมีสัมปันโนทำมั่งไม่ทำมั่ง ทานอุปปารมีสัมปันโนไม่ทำไม่ได้ต้องทำให้ได้ พระไม่ไปก็ต้องมาถึงที่วัดเหมือนวันพระนี่ พระไม่ไปบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมเข้ามาวัดกัน นะเข้ามาสร้างคุณงามความดีกันอยู่ มาให้ทานมารักษาศีลมาเจริญภาวนา เออมาฟังพระสวดพรพระเนี่ยก็เป็นการเจริญภาวนาเหมือนเราก็สวดไปด้วยก็ได้ ดีทั้งนั้นนะโยมแต่ไม่ค่อยมีใครทำ นะข่าวตกต่ำจะไม่ทิ้งความดีหมายขายคนตกต่ำความดีทิ้งหมดเลย ไม่เอาแล้วแทงก็ไม่ให้แล้ว ศีลก็ไม่รักษาแล้วภาวนาก็นะไม่ทำแล้ว ข่าวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดีแต่ข่าวตกต่ำ คนชีวิตคนเหมือนมะพร้าว มะพร้าวไม่มีเปลือกก็ตกแตก นะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเรา ถ้าเราไม่ทิ้งความดีเดี๋ยวมีคนดีช่วยเหลือเราอยู่ นี่คือชีวิตเหมือนมะพร้าวนะเออ มะพร้าวมีเปลือกห่อหุ้มเขาไว้ตกที่สูงก็ไม่แตกดุจคนมีศีลมีธรรม และข่าวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดีถึงจะยากจนอย่างไร เหมือนท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทำบุญจนจนหมดเลยโยมมีคนเขามากู้ไปบ้างเอาทรัพย์ไปฝังเขาไว้ชายท่าบ้าง น้ำมันเซาะตะลิ่งพังมันก็ซับเอาทรัพย์ลงไปจมก้น ก้นแม่น้ำ นะฝังเขาไว้บ้างอะไรบ้างลืมบ้างก็มี แต่ก็ไม่ทิ้งความดี นะเออเทวดาที่เฝ้าซุ้มประตูบอกท่านจะทำบุญไปทำไมกับพระสมณะศีรษะโล้น นะหรือกะลาขอทานเนี่ยอย่าไปทำว่าอย่างนั้นนะ นะเออแต่ว่า เห็นไหมล่ะยิ่งทำยิ่งจนลงเป็นเศรษฐีอะไรล่ะให้ทานทั้งทีก็เหลือแค่ข้าวปลายเกวียนน้ำผักดองอย่าไปทำอีกเลย แต่ว่าเอออนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านเป็นพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันท่านมั่นคงในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว นะมีศรัทธามั่นคงนะไม่งอนงันคอนแคลนแล้วโยม ท่านก็ บอกเธอเป็นใครเล่ามาห้ามเราไม่ให้ทำบุญเนี่ย เราเป็นเทวดาที่มาอาศัยซุ้มประตูของท่านอยู่นี่แหละเพราะเห็นท่านทำมานานแล้ว ไม่เห็นท่าน ได้รวยที่ไหนเลยมีแต่ยาก ยากจนลงไปทุกที แต่ว่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบันท่านมีศรัทธามั่นคง ก็เลยบอกว่าท่าน จงย้ายไปจากที่อยู่ที่มาอาศัยซุ้มประตูเราอยู่ ไปเลยไปไหนก็ไปเลยเทวดาลำบากเลยเจ้าของขับอยู่ไม่ได้แล้ว เดือดร้อนไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็ช่วยไม่ได้ พระอินทร์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องไปขอโทษ ท่านเศรษฐี นะเผื่อท่านจะเมตตาให้เราอยู่บ้าง ก็ เออเทวดาที่เฝ้าซุ้มประตูก็มาขอโทษเศรษฐี ที่พลาดพลั้งไปขออภัยเถอะท่าน นะหาที่อยู่ไม่ได้แล้ว ท่านเศรษฐีคืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีบอกเราไม่ยกโทษให้ถ้าหากท่านไม่ไปขอโทษพระพุทธเจ้า เราจะไม่ยกโทษให้ท่าน เพราะเราไม่ได้ทำผิดกับท่าน ท่านทำผิดต่อพระพุทธเจ้าต่อว่าพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ถือกะลาขอทาน สมณะศีรษะโล้นให้ทำไมนะ เออ เทวดาจึงไปขอโทษพระพุทธเจ้า แล้วพระอินทร์ก็สั่งมาว่า เมื่อเขายกโทษให้แล้วท่านจง ให้ท่านเศรษฐีได้สำนึกว่าเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้ตรงไหนบ้าง หรือไปดลบันดาลให้คนที่เขายืมเงินท่านเศรษฐีไปเอามาคืนให้ เทวดาก็ต้องทำตามนั้นเศรษฐีก็กลับ มาร่ำรวยอย่างเก่าได้ทำบุญอยู่ เพราะท่านเศรษฐีไม่ประมาท นะทำบุญมั่นคงอยู่เรียกว่าดุจคนมีศีลมีธรรมถึงคราวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดี มีคนคอยช่วยเหลือตลอดเพราะความดีของตน นะเพราะความดีของตนเพราะนั้น เอาเป็นมะพร้าวกันบ้างเนอะชีวิตเหลือนลูกมะพร้าวบ้าง ตกที่สูงก็ไม่แตกเพราะมีเปลือกห่อหุ้มไว้ ดุจคนมีศีลมีธรรมนะและคราวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดีจะตกต่ำยังไงก็อย่าไปทิ้งความดีจะยากจนข้นแค้นยังไงก็ เห็นแม่ละเยลอยเนี่ยแกยากจนอยู่ท้องไร่ไปนาถึงเวลาเนี่ยต้องเข้าวัดทุกวันนะตีสี่ตีห้าเตรียมหุงอาหารหิ้วปิ่นโตไปวัดก่อนเขา ไปถึงแล้วปิ่นโตวางแล้วทำความสะอาดทุกสิ่ง นะไต่โต๊ะหมู่บูชา นะปัดกวาดที่เรียบร้อยถูปูอาสนะสำหรับพระฉันพระน้ำเตรียมน้ำสำหรับพระใช้พระฉัน เรียบร้อยหมดเลยโยมใครไปทำบุญภายหลังเนี่ย ยายหลอยแกทำหมดแล้วนะโยม เนี่ยโยมเขาเรียกว่าคนที่ไม่มีทิ้งความดีก็จะมีคนช่วยเหลือ เพราะความดีของตน มะพร้าวมีน้ำด้วยตนเอง นะไม่มีใครตักน้ำใส่ มะพร้าวเนี่ยมันมีน้ำของมันด้วยตนเองไม่มีใครตักน้ำไปใส่มัน นะดุจคนผู้ไม่ ดุจคนผู้ใฝ่ดีโยม จะแสวงหาแต่ความดีนะแสวงหาแต่ความดีทำดีด้วยตนเอง นะ แต่ก็น้อมรับฟัง ความชี้แนะของคนอื่นเสมอเสมอ เหมือนเรา เออเราฟังเทศน์เหมือนกับพระท่านชี้แนะเรา เราก็ใฝ่ดีของเราดุจมะพร้าว เรามีน้ำด้วยตนเองอยู่ นะทำดีด้วยตนเอง นะทำดีให้เขาดูนะเนี่ยทำดีด้วยตนเองคือทำดีให้เขาดู เราเป็นพ่อแม่ก็ทำดีให้ลูกหลานเราดูอย่างเงี้ย นะเออแต่ก็น้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ แม้เราจะมีน้ำเราก็ไม่ยิงอ่ะโยม ก็ฟังเขาก็เรียกว่าอย่าเป็นคนน้ำชาล้นถ้วยเหมือนมะพร้าวน้ำมันเต็มแล้ว มันต้องเป็น น้ำบุตรว่าภาชนะที่น้ำมันพองแก้ว ต้องรับได้โยม นะ ต้องรับคนอื่นชี้แนะเสมอเสมอ ใครเขาบอกสอนฟังไว้ก่อน นะเหมือนกับคนอื่นเขาชี้แนะเรา นะ นี่คือ <coughs> ความดีนะมะพร้าวมีน้ำด้วยตนเอง ไม่มีใครตักน้ำใส่ดุจคนผู้ใฝ่ดีแสวงหาความดี ทำดีได้ด้วยตนเอง แต่ก็น้อมรับความแล้วแต่ก็ล้อมน้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ เนี่ยเราจะดีต้อง ยอมฟังของคนอื่นไม่ใช่ไม่ฟังใครเลยเหมือนหลายๆคนกูไม่ฟังใคร เขาบอกเหตุบอกผลก็ไม่ฟังนะกูเอา นั่นของเราอย่างเดียวเขาจึงบอกว่าเออ มะพร้าวมีน้ำด้วยตนเอง ไม่มีใครตักน้ำใส่ดุจคนผู้ใฝ่ดี ดุจคนผู้ใฝ่ดีแสวงหาแต่ความดี ทำดีได้ด้วยตนเองทำดีด้วยตัวเอง แต่ก็น้อมรับ น้อมรับความชี้แนะของคนอื่นเสมอ นี่มะพร้าว เปรียบเหมือนน้ำมันมีมันเองอยู่ สาม มะพร้าวตกในน้ำก็ไม่จมน้ำ ตกในน้ำไม่จมน้ำดุจคนดี แม้พลาดพลั้งในชีวิตก็สามารถประคองชีวิตไปได้ ไม่จมมาอยู่พลาดพลั้งในชีวิตก็ แม้ก็สามารถประคองชีวิตได้ไม่จมกับความ ผิดไม่จมกับความผิด นะไม่จมกับความคิด พานำนะเอ่อผิดพลาดนะไม่จนกับความผิดพลาดนั้นพาตัวเองสู่สังคมที่ดีได้ พาตัวเองเข้าสู่สังคมที่ดีได้ เพราะนั้นเออมะพร้าวมีน้ำด้วยตนเองนะแล้วก็มะพร้าว ตกในน้ำไม่จมน้ำลอยตุ๊บป้องอยู่ นะดุจคนดีแม้พลาดพลั้งในชีวิตก็สามารถประคองชีวิตได้ ไม่จมกับความผิดพลาด นะพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้หลายๆคน จมกับความผิดพลาดนั้นนะพาตนเองเอาหัวไม่ขึ้นจมดิ่งเลยโยม มะพร้าวสี่มะพร้าวจมดิน นะ มะพร้าวมันจมดินไปแล้วที่สกปรก ก็สามารถงอกเงยขึ้นมาได้ จะดินแบบไหนมะพร้าวมันขึ้นได้อยู่ ดังคนดีเกิดในตระกูลที่ลำบากก็ยังสามารถเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีได้ในสังคม เป็นคนดีในสังคมได้บ้างไหมเล่า ยกฐานะทางสังคมของตนเองจึงเห็น ความหมาย นะเราจึงเห็นความหมายที่แท้จริงของมะพร้าวนั้นมีหลายประการด้วยกัน มะพร้าวเห็นไหม เออทำอะไรไม่ได้ก็ มะพร้าวมันดีจังไงตั้งแต่แต่รากต้นโคนใบ